สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Stock News Update ในช่วง Pre-Open Report ค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคุณผู้ชมสามารถรับชมได้ผ่านทาง Facebook Live Fanpage ข่าวหุ้นธุรกิจ ช่องทาง YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ รวมถึง TikTok ข่าวหุ้นธุรกิจค่ะ สำหรับวันนี้คุณผู้ชมพบกับดิฉันภัชชา ภัทรเดชาธรรมเช่นเคยนะคะ รายการ Stock News Update ของเราก็จะมารวบรวมข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของวงการตลาดหุ้นตลาดทุนไทย ตลอดจนตลาดหุ้นทั่วโลกมาให้คุณผู้ชมประกอบการพิจารณากันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนนะคะคุณผู้ชมไปดูทางด้านตลาดหุ้นยุโรปเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ ดัชนีหลักทั้ง สาม ดัชนีก็มีการปิดปรับตัวลดลง โดยได้รับแรงกดดันจากหุ้นกลุ่มธนาคารและกลุ่มเหมืองแร่ที่ร่วงลง ขณะที่นักลงทุนหันไปจับตาเส้นตายในวันที่ เก้า กรกฎาคม ซึ่งกำหนดให้ประเทศคู่ค้าบรรลุข้อตกลงกับสหรัฐอเมริกาทำให้ดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมันปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตลาดหุ้นนิวยอร์กหรือว่าตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาดัชนีหลักทั้ง สาม ดัชนีปิดทำการนะคะ เนื่องในวันชาติสหรัฐ และตลาดก็จะกลับมาเปิดทำการซื้อขายตามปกติในวันนี้ค่ะคุณผู้ชม ไปอัปเดตกันที่ตลาด commodity กันต่อนะคะ คุณผู้ชมไปดูราคาน้ำมันดิบดูไบเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมากันค่ะ ดัชนีก็ถือว่ามีการปิดปรับตัวนะคะ ล่าสุดก็อยู่ที่ หกสิบห้าจุดสี่ห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ ขณะที่ราคาถ่านหินนิวคาสเซิลเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาปิดปรับตัวลดลง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยเก้าจุดเก้าห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ส่วนค่าการกลั่นเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาปิดปรับตัวลดลงเช่นกันอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ มาปิดอยู่ที่ระดับ ห้าจุดศูนย์แปด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ไปดูสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำกันค่ะ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาทองคำในตลาดโคเม็กซ์ปิดทำการเนื่องในวันชาติสหรัฐเช่นกัน ส่วนค่าเงินบาทเช้านี้นะคะ เปิดตลาดอยู่ที่ สามสิบสองบาทสี่สิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ใกล้เคียงกับราคาปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอยู่ที่ระดับ สามสิบสองบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่ลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลโดยเฉพาะเหรียญบิตคอยน์เช้านี้ราคาบิตคอยน์อยู่ที่ สามล้านห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก บาท ซึ่งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อัปเดตภาพรวมของตลาดทั่วโลกกันแล้ว กลับมาดูภาวะการตลาดหุ้นบ้านเรากันบ้างค่ะคุณผู้ชม เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะดัชนีตลาดหุ้นไทยก็ปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้าสี่ จุดค่ะ ถือว่าปรับลดลงไป เจ็ดจุดสองเจ็ด จุด หรือว่าคิดเป็น ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายนะคะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ล้านหกแสนสามหมื่น บาท ไปดู ห้า อันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุดกันค่ะ อันดับที่ หนึ่ง เป็น เค ที ซี ปิดอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทเก้าสิบ สตางค์ ลดลงไป แปดสิบห้า สตางค์ หรือว่าคิดเป็น สามจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสามล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท อันดับ สอง เดลต้าปิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ ลดลงไป ห้าสิบ สตางค์ หรือว่าคิดเป็น ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสองล้านสามแสน บาทอันดับ สาม กราฟปิดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด บาท เพิ่มขึ้นบวกไป ห้าสิบ สตางค์ หรือว่าคิดเป็น หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสามล้านสามแสนสองหมื่น บาท อันดับ สี่ เอส ซี บี ปิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ลดลงไป หนึ่ง บาท หรือว่าคิดเป็น ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหกแสนห้าหมื่น บาท และอันดับที่ ห้า Advance ปิดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ลดลงไป หนึ่ง บาท หรือว่าคิดเป็น ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย แปดร้อยสี่สิบเจ็ดล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น บาท ไปดูปริมาณการซื้อขายรายกลุ่มนักลงทุนกันค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาดัชนีตลาดหุ้นไทยพลิกกลับมาปิดในแดนลบ มาจากขายของนักลงทุนต่างประเทศขายสุทธิอยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบแปดล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ขายสุทธิ หนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาท ส่วนนักลงทุนในประเทศซื้อสุทธิ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท สถาบันในประเทศซื้อสุทธิ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านหกแสนสองหมื่น บาท ส่วนการซื้อขายผ่านโปรแกรมเทรดดิ้งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นมีมูลค่าซื้ออยู่ที่ เก้าพันหกร้อยสี่สิบเก้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท มูลค่าขาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท เท่ากับขายสุทธิ สองพันสองร้อยเก้าสิบห้าล้านหกแสนแปดหมื่น บาท ที่เป็นสัดส่วนประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการซื้อขายทั้งตลาด โดยถ้าหากว่าเราไปดูแยกย่อยรายหุ้นที่ใช้โปรแกรมเทรดดิ้งซื้อขายสูงสุดมี สี่ อันดับ ได้แก่หุ้น คอมเซเว่น ไอ ที ซี ดี วี เอ และ เอส เอ็ม ที ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งสำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นส่งท้ายสัปดาห์มานะคะ ดัชนีก็ถือว่ามีการชะลอตัวลงค่ะ หลังจากที่มีการขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่าก็น่าจะมีแรงขายหลักๆนะคะ ก็มาจากทั้งนักลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นนะคะ รวมถึงกลุ่มที่ต้องการลดความเสี่ยง เรื่องจากความไม่แน่นอนเรื่องของการเจรจาทางการค้าและสหรัฐนั่นเองล่ะค่ะคุณผู้ชม ส่วนแนวโน้มสัปดาห์นี้นะคะนักวิเคราะห์ก็มีการคาดการณ์เอาไว้ค่ะว่าจะให้ติดตามเรื่องของความคืบหน้าในการเจรจาระหว่างทางสหรัฐและประเทศคู่ค้าต่อไปนะคะว่าจะมีผลอย่างไรบ้างส่วนแนวรับนะคะให้ไว้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดและแนวต้านค่ะให้ไว้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ จุดค่ะ เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูพาดหัวข่าวเด่นรายวันของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันค่ะ ทีมเศรษฐกิจไทยบอท่าผวากดดันตลาดหุ้นหนักสหรัฐจำกัดส่งออกชิป เอ ไอ Electronics Data Center ระส่ำวิกฤตศรัทธาถาโถมพรรคเพื่อไทยหลังทัพเจรจาภาษีมะกันภายใต้การนำของรองนายกพิชัยกลับบ้านมือเปล่าตลาดหุ้นกังวลหนักกว่าเดิมกังขาความสามารถทีมไทยแลนด์แม้จุลพันธ์ตะแบงจุดยืนว่าต้อง win-win ทั้งสองฝ่ายจับตาข้อเสนอภาษีใหม่ส่งให้สหรัฐวันนี้กดดันตลาดทุนไทยต้องเผชิญความเสี่ยงด้านขาลงฟากหุ้นอิเล็กทรอนิกส์ Data Center ระส่ำสหรัฐเตรียมจำกัดส่งออกชิป เอ ไอ มาไทยอ้างสกัดช่องทางส่งต่อไปจีนโบรกเกอร์ประเมินผลกระทบทั้ง เดลต้า เค ซี อี ฮาน่า ซี ซี อี ที ส่วน Inset เอส วาย เอ็ม ซี มองเป็นจิตวิทยาเชิงลบระยะสั้น เอ็กโก้จอปิดดีลใหม่ไต้หวันยุนหลินรับรู้ปีละ สองพัน ล้านเอ็กโก้เล็งปิดดีลซื้อโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดไต้หวันเพิ่มหลังหยุนหลินพลังงานลมนอกชายฝั่งเดินเครื่องเต็มสูบรับรู้รายได้เฉลี่ย สองพัน ล้านบาทต่อปีตลอดช่วง ห้า ปีแรกพร้อมตั้งเป้าพลังงานหมุนเวียนเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี เจ็ดสาม โบรกแนะนำซื้อเอ็กโก้ด้วยราคาเป้าหมาย หนึ่งร้อยสามสิบ บาทจุดเด่นปันผลสูง หกบาทห้าสิบ สตางค์โอกาสลงทุนรีนิวในไต้หวันเติบโตสูงดันกำไรระยะยาว ที อี เอส จี เอ็กซ์ ยอด สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบลจ.มั่นใจไม่กระทบตลาด ชวินดาหารรัตนกูลนายกสมาคมบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหรือสมาคมบลจ.สรุปเป็นเงินไทย อี เอส จี เอ็กซ์ สิ้นเดือนมิถุนายนปี หกแปด มียอดโอนจาก แอล ที เอฟ จำนวน สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทเงินลงทุนใหม่ หกพันเจ็ดร้อย ล้านบาทรวมทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทต่ำกว่าคาดเนื่องจากความเชื่อมั่นหดส่งผลยอด แอล ที เอฟ คงค้างในระบบกว่า หนึ่งแสน ล้านบาทแต่มั่นใจไม่กระทบตลาดเหตุภาวะไม่เอื้อต่อการขายออกย้ำกลุ่มสถาบันอยากอุ้มตลาดเตรียมทยอยเข้าซื้อเน้นหุ้นปันผลสูงเฉลี่ย ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ โฟกัสกลุ่มธนาคาร Advanced True ตีปีกขานรับบอกกสทช.รับรองคลื่นใหม่กสทช.ถกเครียด สาม ชั่วโมงก่อนไฟเขียวรับรองผลประมูลคลื่นความถี่มือถือ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ และ สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์ ห้า เสียงขณะที่หนึ่งเสียงพิรงรองรามสูตรไม่รับรองผลและอีกหนึ่งเสียงสุพัฒน์สุพัชลาไสยงดออกเสียงส่วนเงื่อนไขเพิ่มเติมรอฝ่ายกฎหมายตีความอีกครั้ง ทีแมนครึ่งแรกแจ่มรายได้ปีนี้โต สิบเปอร์เซ็นต์ ทีแมนส่งสัญญาณผลงานครึ่งปีแรกโตรับแรงหนุนยอดขายทุกธุรกิจเพิ่มขึ้นค่าครึ่งปีหลังโตต่อดันรายได้ปีนี้โตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดผนึกพันธมิตรเบอร์ทรัมเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์โพโพลิสเพื่อขยายฐานลูกค้านักท่องเที่ยวพร้อมเร่งปิดดีลใหม่เพิ่ม สองถึงสาม ราย และทั้งหมดนี้ก็คือพาดหัวข่าวเด่นรายวันของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมวันนี้ค่ะส่วนรายการต่อไปกับรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดคุณผู้ชมสามารถติดตามกันได้นะคะทางช่อง YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์รวมถึง TikTok ข่าวหุ้นธุรกิจตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ สำหรับช่วงนี้ดิฉันและทีมข่าวของ Stock News Update ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน